ดูดูดู ดูนางทำอะไรนะครับผม แม่ๆ ดู <laughs> โอ้ย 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 เป็นไรเตย เป็นไรลูก เป็นไร <laughs> โอ้ย ฟิน ฟิน เล่นคนเดียวนะครับผม ดู โอ้ย เล่นโหดแท้ <laughs> ดูเล่นอย่างโหดนะครับผม ดู <laughs> ตกใจกลัวหรือเปล่า เล่นคนเดียว กรี๊ดกร๊าดมากนะครับผม <laughs> โอ้ยเนาะ เอา เอา เป็นยังบัดนี้ เอา เป็นยังบัดนี้ ฮะ เป็นยังบัดนี้ เดี๋ยวสิไปไส ถอย เนาะ ถอยเลย ถอยไปมา มา บ่ทันแล้วเลย สิไปไส ไปเฮ้อ เบิ่งขี้ดินเต็มหลังเนี่ย มา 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 มานี่มา ถอย ถอยมา ถอยมา ขี้ดินเต็มหลังอยู่นั่น มาเร็ว มาเร็ว เบิ่งสิไปไสนั่น <laughs> ดู จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ดู <laughs> เนื้อตัวยังมอมแมมอยู่เลย ไป มา สิไปไส มา ไป มา ถอยเร็ว ถอย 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 ถอยเร็ว ถอยเร็ว ดู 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 ดูเขาทำอะไร <laughs> ดูเขาทำ ดู โอ้โห ตก ตก ทรายดูด <laughs> ทรายดูด <laughs> ทรายดูดตกปุ๊บ โอ้ ทรายดูด ดู ขึ้นได้ไหมนี่ ฮะ จะขึ้นได้ไหมนี่ โอ้ ทรายดูด <laughs> ทรายดูด ทรายดูดนะครับผม แม่ๆ ดู โอ้ ยุบเลยนะครับผม ดู อู้ ตัวหนักแท้ เอา เอา ขึ้นได้บ่นี่ เอา ป่าพังหมดแล้วตอนนี้ เอา ป่าพังหมดแล้วเตย ฮะ อู้ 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 จะขึ้นได้ไหมนี่ ฮะ ดู โอ้ น้ำกว้างๆ ไม่เล่นนะครับผม ดู น้ำกว้างๆ ไม่เล่น ดู ยังไม่สะอาด ยังกลับไม่ได้ ถอย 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 เดี๋ยว ถอย ถอย เดี๋ยว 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 สิฟ้าวไปไส เออ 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 ไป เออ ไป เออ ไป ยังกลับไม่ได้ ไป เออ ดู มันเลอะกล้องหมดแล้ว ไป เออ นี่นะครับผม ถ้ามาคนเดียวก็จะประมาณนี้นะครับผม มา เฮ้ย มา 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 นี่ ถ้าน้องควาญมาคนเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> เล่นนี่จะวิ่งกลับบ้านอีกแล้ว มา มา ถอย ถอย ถอยเลย ดู ดูหาง ดูหางชี้ฟ้าเลย เอา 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 ถอย ถอย ไม่เอา ถอย ถอยเลย ยังไม่เสร็จ ถอย จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยคนนี้นี่ ถอย ถอย ไป เฮ้อ เฮ้อ ไป เฮ้อ ไปลงน้ำหน่อย ไป เฮ้อ เออ ไป เฮ้ย ไปลูก ไป เฮ้อ ไป เฮ้อ เออ ไป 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 เออ ไป เฮ้อ เออ ไปนู่นแหละ ไป เฮ้อ ถอย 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 ไปไหนนะ มา มา ถอยมา มา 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 ตกบ่ออีกแล้วนั่น ตกบ่ออีกแล้ว มาเร็ว มาเร็ว ดูกรีดกราด กรีดกราด <laughs> เดี๋ยวก็ตกบ่ออีกนะครับผม แม่ๆ ดู เฮ้ย ไป ไป ลงไปนู่น ลงไปนู่น เฮ้ย ดู ดู วิ่งไปไหนนั่น <laughs> ดู ดู วิ่งไปไหน ตื่นเต้นอะไรนั่น ฮะ ตื่นเต้นอะไรนั่น ถอย ถอย เดี๋ยว ถอยเลย ตื่นเต้นอะไรนั่น ฮะ อะไรจะตื่นเต้นอะไรนักหนานั่น ฮะ เป็นอะไรนั่น ฮะ ถอย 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 ฮะ ถอย ถอยเลย ถอยเลย ดู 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 ถอย ดูวิ่งไปแล้วนะครับผม เฮ้ย เฮา เฮา โอเค เฮา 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 ดูวิ่งไปแล้ว อาบน้ำยังไม่เสร็จเลย ถอยมา มา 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 <laughs> มา ถอย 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 เฮา เดี๋ยว ถอย เฮา <laughs> ดู อาบ วิ่ง วิ่งแล้วตอนนี้ <laughs> เฮา ถอย วิ่งแล้วตอนนี้ เออ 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 ไปเด้อ เฮา เออ ไม่รอเลยเด้อ เออ ไม่รอเลยเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน จะรีบไปไหน เมื่อยเลยนะครับผม ดู นิ่งไปคนเดียวแล้ว เดี๋ยว เอา โอ้ย หอบ โอ้ย หอบ วิ่งไม่ทันใบเตย เออ น้องควานวิ่งตามแล้ว จะรีบไปไหนไม่รู้นะครับผม อาบน้ำยังไม่เสร็จเลย โอ้ <laughs> อาบน้ำยังไม่เสร็จเลยนะครับผม เออ วิ่งไม่ทันก็ปล่อยเลยแล้วเนาะ เออ วิ่งไม่ทันก็ปล่อยเลยแล้ว ไม่ใช่หรอก นางอยากวิ่งเล่นนะครับผมแม่ๆ อยากวิ่งเล่น อยากวิ่งออกกำลังกายเนาะนะครับผม ยืดเส้นยืดสาย น้องพันธุ์ก็เลยปล่อยเลยนะครับผม ทั้งปล่อยด้วย ทั้งวิ่งไม่ทันด้วย <laughs> โอ้ย เห็นแต่ว่าอย่างนี้วิ่งเร็วนะครับผม โอ้ วิ่งเร็วมาก วิ่งไปมีการสต็อปอีก มีการสต็อปเหลียวหลังมาดูอีกเนาะ <laughs> น่าจะดูว่าทันหรือเปล่านะ <laughs> พ่อจะทันหรือเปล่าเนาะ พ่อจะทันหรือเปล่าเนาะ เออ น่าจะคิดอย่างนี้นะครับผม <laughs> วิ่งแล้วมีการเหลียวหลัง เฮ้ย หอบเลยบัดนี้ เตยจะพาพ่อลดหุ่นหรือเปล่า <laughs> ฮะเตย สิพาลดหุ่นบ่ ฮะจะพาลดหุ่นหรือเปล่านี่ วิ่งหางจุกตุดเลยโอ้โหเรียกหยุดไม่หยุดเลยนะครับผม ครับ โอ้ยังไม่รู้เลยคุณลุง <laughs> บอครับเดินมาครับ โอ้ ครับผม โอ้วิ่งหยุดไม่หยุด เฮ้ย บทาเลยเนาะ โอ้สายไม่ไทย ดูหุ่น โอ้ดูหุ่นกับการวิ่งนะครับผม โอ้ดูหุ่นหุ่นอย่างนี้วิ่งเร็วจังเลย <laughs> ฮะหุ่นอย่างนี้วิ่งเร็วจังเลยดูยังไม่สะอาดเลยนะครับผมดู โอ้โหทรายเต็มหลังเลยหิวเหรอเตย ฮะหิวหรือแกล้งพ่อกันแน่นี่หลอกให้พ่อวิ่งตามหรือเปล่านี่ <laughs> หลอกให้ควานวิ่งตามหรือเปล่า ฮะหลอกให้พ่อลดหุ่นหรือเปล่านี่ โอ้ยหอบเลย50 เมตรนะครับ <laughs> โอ้ไม่ติดฝุ่นใบเตยเลยนะครับผม50 เมตร <laughs> วิ่งไม่ติดฝุ่นใบเตยเลย โอ้เขาหิวเขาหิว เขาหิว เมื่อกี้น้องควานอยู่คนเดียวนะครับผม พ่อควานอยู่คนเดียวเนาะนะครับผม ควานน้องฟิล์มก็กำลังมานะครับผม ควานน้องฟิล์มไปตลาดนัดคลองถม มาเจอพอดี <laughs> มาเจอพอดีจอด วิ่งไป สกัดใบเตยไว้เนาะนะครับผม โอ้ หิวหิวหิวนะครับผมดูดู <laughs> หนีมากินหญ้าตรงนี้นี่เองนะครับผมโอ้นึกว่าไปไหน ป้าไปอาบน้ำต่ออยู่บ้านป้า ป้า โอ้หิวดู <laughs> โอ้ ลัดไปมาไปมาให้อาบน้ำให้สะอาดก่อนนะครับผม ว่าจะพาน้องกลับนะครับผม ที่เทน้องไม่อยู่ <laughs> อยากกลับแล้วใบเตยไม่อยู่แล้ว อยากขึ้นมากินหญ้าแล้วเนาะนะครับผม โอ้โห โอ้วิ่งไม่ทันใบเตยวิ่งไม่ทันได้ไง <laughs> ตัวใหญ่กว่าเราอีกวิ่งเร็วกว่าเราอีก <laughs> ตัวกลมกว่าเราวิ่งเร็วกว่าเราอีกเนาะวิ่งเร็วมากเลยนะครับผม เมื่อกี้น้องควานเต็มที่แล้วนะครับผม สปีดขึ้นมาเต็มที่แล้วหมดก่อน <laughs> หมดแรงก่อน สู้ใบเตยไม่ได้โอ้โหวิ่งเร็วมาก ถ้าเป็นนักวิ่งนี่น่าจะแชมป์ประเทศไทยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นนักวิ่งน่าจะแชมป์ประเทศไทยเนาะนะครับ <laughs> เอาไปเป็นนักวิ่งดีกว่าไหมนี่ใบเตย ฮะใบเตย ใบเตยไปเป็นนักวิ่งหรือเปล่าไปเป็นนักวิ่งดีกว่าไหมเตย โอ้ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมมาซิด้วยนะครับผมหิวหิว หิว ไปเหยียบอะไรเปล่าเตย ฮะ ไปเหยียบหยังบอนั่น ไม่มีอะไรเหรอ วิ่ง วิ่งเร็ว สวัสดีครับ ควาญน้องฟิล์มนะครับผม ควาญจิ๋วของเรา ควาญจิ๋วคนที่ 1 คนที่ 2 นะครับ <laughs> คนที่ 2 ที่ว่ามือบวมเนาะ โดนอะไรต่อยไม่รู้นะครับผม ที่ไปนอนโรงพยาบาล สตึกอยู่ 2 คืนนะครับผมแม่ๆ <laughs> โอ้ หิว หิวไม่สนใจ หิวไม่สนใจพ่อเลยนะครับผม บอกยังไงก็ไม่ฟังนะครับผม ไล่ลงน้ำก็ไม่ลงนะครับ <laughs> ไม่ลงไม่ยอมนะครับผม โอ้ สายตรงการบินไทยเลยไป <laughs> โอ้ วิ่งขาไม่ติดพื้นเลยนะเราเนี่ย โอ้โห หิว หิวจัดตะบะแตกนะครับผม ใบเตย <laughs> หิวอะไรขนาดนั้นเนาะ หิวปลาล้ำปลาเหลือนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผม สวัสดีครับ